สวัสดีทุกคนนะครับ
รับความสวยด้วยครับ นี่จะบอกอ่ะว่านางเอกคนนี้คือเป็นเป็นเป็นอดีต
นี่ครับ
ประกวดนางงามนางงาม
ท้ายใหม่ท้ายใหม่
นะแล้วรางวัล
ท้ายใหม่ครับ
รางวัลจากผมรางวัลจากผม
นี่นะครับท้ายใหม่นะครับ ท้ายใหม่นะครับ ใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับก็
น้องเซลเอาน้องเซลไปทิ้งที่ไหนครับเนี่ยน้องเซลอันนี้กินได้ใช่ไหม ตะขาบน้ำจริงด้วยน้องพริกก็เจอปลาคังเนาะอ้าวพวกมันคือตา
แคปไม่ได้เลยนะครับจะเอาท้ายนี้นะครับ
โอ้ยแปลกมากเลย
ใครที่จะเอาท้ายนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม
พอรู้นะวิ่งมารอด้านหน้าเลยอะไรนะ
ได้นะครับ
อะไรคะ อะไรคะ
นี้ทรงสิบสองมิลนะครับ
ถ้าเกิดไม่กินเนี่ยปิดช่องไป
ถ้าจะเอาท้ายทรงนี้นะครับ
แล้วเซลล์กินอ่ะคางคกอ้าวมานี่นี่เซลล์มาไหนด้วยนี่
ท้ายทรงนี้แล้ววาล์วข้างนะครับผมจะใช้วาล์วข้างนะครับไม่เอาวาล์วล่างแล้วนะครับ เอาท้ายทรงนี้นะครับวาล์วข้างนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับราคาเท่าเดิม ราคาเท่าเดิม
ดูบรรยากาศบ้านฮักในใต้ในระหว่างครับที่ผมกำลังรอสองสาวสวยที่เดิน
ผมจะไม่เปิดราคาในในในนี้นะครับ ผมก็ช่วย แอดไลน์มาถามราคาเอาแล้วกันนะครับ
อ๋อโทษ ไม่แน่ใจว่าใช่นางเอกที่ผมกำลังรอคอยหรือเปล่าสวัสดีครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ
เห็นน้องเซลไหมครับ เนี่ย
อันนี้ผมใส่ลำสิบสองมิลไว้นะครับ test
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าหน้าคล้ายๆน้องเซล
แปดมิลไปแล้วนะครับ
เป็นสาวขึ้นหรือเปล่าครับอันนี้เป็นพี่สาวน้องเซลนะครับ
สิบสองมิลก็เสียงลั่นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือน้อง พี่มนแหมมีชื่อเล่นมาที่เรียกแบบง่ายๆพี่ไหม
นี่นะครับ
นี่น้องพริกอ่าอันนี้พี่สาวน้องเซลนะไม่ทราบว่าพี่สาวน้องเซลเอาน้องเซลไปทิ้งที่ไหนครับเนี่ย
ก็สวยนะครับ ท้ายทรงนี้ก็ใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้แหละครับ
นี่ในคอมแล้วแล้ววันนี้พริกกับพี่สาวพี่เซลนี่จะพาพี่ไปไหนเนี่ยเอาเซลไปทิ้งก็เป็นพี่สาวพี่เซลแล้วกันนะ จะพาไปทำอะไรเนี่ยถืออะไรมา
ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับผม
ตาปี เอาใหม่พี่จะไม่เอาใหม่นะพี่พี่เออพี่พี่ชอบความน่ารักของสาววันนี้พี่ไม่เอาใหม่ละ
นะครับชอบก็แคปหน้าจอเลยนะครับผม
ตาปีมันคืออะไรอ่ะพี่อยากรู้มากเลยมันคือตัวยังไงใบ้ใบ้ให้คนดูฟังหน่อย
สวยๆเลยนะครับ
คล้ายๆหนอนไส้เดือนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่นะแต่กินได้นะ
ทรงก็จะตรง
เอาเว้ย
ประมาณนี้นะครับ
ไปดูตาปีกันดีกว่าแต่ว่าวันนี้เราจะไปหาที่น้ำไหนก็ไม่แน่ใจ
นี่เลยนะครับ
ไปไปหาน้ำไหนดีน้องเซล
ทรงนะครับ
อ๋อตัวเป็นน้องเซลนะคือน้องเซลเลยแต่ว่าน้องเซลแต่งตัวเป็นสาวจนพี่จำไม่ได้ไง ทำไมบ้านทางไปใต้ชั้นหน้ามาพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
สักครู่นะครับ
ก็เดี๋ยวจะตามน้องเซลน้องพริกไปหาตาปีกันความหมายของตาปีที่ผมกำลัง ไม่รู้จักเนี่ยน้องจะพาไป ให้ได้เห็นแบบไหนเดี๋ยวรอชมนะครับ
อืม นี่นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ
สาวๆกันดูสาวๆเดินลงน้ำดูวิ่งลงน้ำกันไม่รอคนเฒ่าอย่างเราเลยไปแล้วแม่ ย้อนเวลาได้สักยี่สิบปีนี่แม่ไม่อยากจะคุย ดูดิต้องหันหน้ามามองพี่ว่าพี่แน่มาถึงหรือยัง แล้วดูคนเฒ่าดิ อุ้ยนี่อะไรเนี่ยดงผักกาดเหรอ นี่เขาเอาไว้ทำแกงมดแดงน้องเซล
ประมาณนี้นะครับผม
เอาไว้กินนะครับคิดถึงผักกาดไม่คิดถึง
ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเลยนะครับ
คิดถึงตาปีก่อน
ถ้าจะเอาท้ายทรงนี้นะครับ เอาท้ายทรงนี้
นี่ผักกูดก็มีแล้วก็คือขาว
วาล์วข้างนะครับ ถ้าท้ายทรงนี้จะเป็นวาล์วข้างนะครับ วาล์วจะเป็นวาล์วขวานะครับ วาล์วอยู่ข้างขวานะครับ
ไม่คือนางเอกนางเอกเจอเพื่อนพี่ไม่กล้าไปเลย
วาล์วจะอยู่ฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้
นางเอกเจอเพื่อนพี่
นี่นะครับ
กลัวจะแล้วน้องเซล
วาล์วขวานะครับ
น้องเซลกลัวอย่างนี้ไม่กลัวพี่อะ ควายก็ไม่กลัวเซลร้องเลย
ก็
ใจเย็นไอ้
จะวาล์วขวาหรือจะวาล์วซ้ายก็ได้นะครับสำหรับแล้วแต่คนที่จะถนัดนะครับ
ชอบพี่ไง ใจเย็นเราต่างคนต่างเอาพี่ก่อนนี้นะ ให้นางเอกไปก่อน แม่ไปคู่นางเอกแล้ว
บอกได้นะครับจะเอาวาล์วขวาวาล์วซ้ายวาล์วล่างนะครับ
นางเอกจะเดี๋ยวกู
แต่วาล์วล่างทรงนี้มันจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ
เห็นเพื่อนพี่บ้างไหมล่ะเห็นพี่มาได้มาอย่างเดียวเลย
จะเป็นวาล์วข้างซะมากกว่านะครับเพราะ ว่าเวลาที่เราบิดไปเนี่ย มันจะติดช่วงนี้นิดนึง
เพื่อนพี่กลับบ้านแล้วน่ะ
นะครับ
เหลือนี่น่ะ
มันจะติดช่วงล่าง
จะเป็นยังไง
มันจะติดช่วงนี้ ส่วนมากจะเป็นวาล์วข้างครับ เพราะมันหลบสวยกว่านะครับ
มันเห็นควายชัดๆเลยระบบ
ดูฝั่งนี้นะ จะหลบนะครับ
โซนนี้ควายจะมากินหญ้าแล้วก็จะมาเล็มหญ้าแล้วก็จะ มาแช่น้ำครับเนี่ย
ส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ทำอะไรนะ
ก็คือของควาย
ผมแค่บากๆไว้เฉยๆนะครับ
อืม
ผมไม่ได้ติดกาวไม่ได้อะไรนะครับ
นี่ดอกเห็ดโอ้เป้งเขาไม่ใช่ดอกหญ้านะ
เพราะว่าถ้าเราติดกาวไปแล้วเราจะถอดท้ายไม่ได้นะครับ
ใจเย็นๆเราเพื่อนกันใจเย็น
เพราะท้ายเราต้องเอาไว้เผื่อถอดด้วยนะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มันไม่ใช่ว่าจะเอาไปติดตายตัวหรือว่าลูกค้าที่จะเอาไปติดตายตัวก็ตามสบายนะครับ
ทำไปไหนน้องเซล
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
น้องเซลเป็นเพื่อนพี่อ่ะ
แต่ต้องเจาะรูเผื่ออากาศออกด้วยนะครับ แล้วแต่เลือกเอานะครับ เลือกเอาว่าจะเจาะรูตรงช่วงไหน
เซลเห็นควายเขานะเซล
เจาะรูให้อากาศมันออกนะครับ หรือว่าจะตัดตรง
นี่ตัวเมียอันนี้ซีกัน
แล้วก็ใส่จุกอุดไป แล้วก็แล้วแต่ครับหรือว่าจะอะไรก็ได้ครับ
อู้อันนี้ดูดีมากเลยดู ต้นไม้ต้นนี้ดูดีมากเลยพักกูเยอะแยะน่าน่าทำอาหารเป็นอย่างยิ่ง
แต่ผมจะทำทรงนี้ไปให้นะครับ ท้ายที่ข้องอแบบนี้นะครับ ปกติผมจะขึ้นสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็ใส่วาล์ว
เก่ง
แล้วก็ใส่สามทางตรงนี้นะครับ
กระดูกพี่จะออกจนเข่าเราพี่โดนตอนมาสัก
แล้วก็มีแค่นี้
กระดูกพี่ทับรูปเลย จากจุดนี้ไปก็จะเป็นโซนที่เป็น
แต่ตรงนี้ผมตัดแต่งนิดหน่อยนะมันจะ
พื้นบ้านของของเซลล์
ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ มันจะสั้นลง
น้องเซลล์เตรียมที่จะลงน้ำนะครับตอนนี้
ประมาณนี้นะครับ มันจะสั้นกว่าเขานะครับ
ไปต่อเลยเนี่ย เออดูดูเสร็จทางเข้าป่านะครับนี่
ทรงนี้นะครับ
เข้าไปเลยครับ
ถ้าใครจะเอาก็บอกนะครับ
ไม่เดินโอ้โหดูไม่เดินไม่พัก
เอาวาล์วข้างนะครับ เอาวาล์วข้างแล้วท้ายทรงนี้นะครับ บอกนะครับ
เอาข้ามตามเซลล์ดีกว่ามากันนางเอกแล้วก็ไปกันนางเอกถือว่าเนี่ยดูไปตามหลังแล้วกัน
ถ้าไม่บอกก็คือผมก็จะเอาเป็น ท้ายทรงเดิมให้นะครับผม โอเคตามนี้นะครับ
ตามนางเอก
วันนี้ก็มาแค่นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ต่อไปต่อ